สิ้นปีนี้ฟ้าเปิดทาง ดวงเปิดแรง คนกากบาทกลางฝ่ามือ กลายเป็นเศรษฐีใหม่ภายในพริบตา สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Happiness Channel ด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังทุกท่านคะ วันนี้ถือเป็นคลิปสำคัญที่ทางเราได้นำมาฝากกัน โดยเฉพาะสำหรับใครที่มีลายมือกากบาทอยู่บนฝ่ามือของตัวเอง เพราะช่วงธันวาคมก่อนสิ้นปีนี้ ฟ้าเปิดทาง ดวงเปิดแรง และนี่จะเป็นจุดเปลี่ยนชีวิต ที่อาจทำให้คุณกลายเป็นเศรษฐีใหม่ภายในพริบตา เดี๋ยวฟังให้จบแล้วคุณจะเข้าใจว่าทำไมหมอดูโบราณจึงบอกว่าคนที่มีลายมือกากบาทในมือไม่ใช่คนธรรมดา แต่คือผู้ที่มีบุญเก่าแรงที่เทวดาคอยอุปถัมภ์และบารมีเก่ากำลังจะส่งผลแรงที่สุดในรอบปี หลายคนอาจเคยสังเกตว่าบนฝ่ามือของเรานั้นมีเส้นมากมาย แต่จะมีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่มีลายมือกากบาทปรากฏอย่างชัดเจน บางคนมีอยู่ตรงกลางฝ่ามือ บางคนมีอยู่ใต้เนินพุทธหรือบริเวณโคนหัวแม่มือ และบางคนมีทั้งสองข้าง นั่นแหละถือว่าบุญแรงที่สุดในรุ่น ในตำราลายมือโบราณของไทย อินเดียกล่าวไว้ตรงกันว่า กากบาทคือสัญลักษณ์ของบารมีเก่า ผู้ที่มีลายมือนี้มักเป็นคนที่เคยทำบุญใหญ่ เคยเป็นผู้ให้ทาน เคยเป็นผู้ช่วยเหลือผู้อื่นในหลายภพหลายชาติ และเพราะบุญนั้นยังไม่หมดจึงติดตามมาปรากฏบุญฝ่ามือในชาตินี้ แต่ในขณะเดียวกันลายมือกากบาทยังเป็นเครื่องหมายของการชดใช้กรรมด้วย เพราะคนที่มีบุญมากมักต้องผ่านการทดสอบใหญ่ก่อนที่บุญจะเปิดทางจริงๆ และช่วงสิ้นปีนี้เองคือเวลาที่ฟ้าจะเปิดให้คนลายมือกากบาทได้รับผลบุญทั้งหมดพร้อมกัน สิ่งที่เคยติดขัดจะเริ่มคลี่คลาย สิ่งที่เคยล้มเหลวจะกลับมามีทางสำเร็จ และสิ่งที่เคยสูญเสียได้รับคืนในรูปแบบที่ดีกว่าเดิม และพลังบุญที่พลิกดวงฟ้าในทางธรรม และหลังจากช่วงวันออกพรรษามาแล้วนั้น วันออกพรรษาไม่ได้เพียงเป็นวันที่พระสงฆ์ออกจากการจำพรรษาเท่านั้น แต่ยังถือว่าเป็นวันเปิดประตูบุญครั้งใหญ่ที่สุดของปี พลังของแสงธรรมะจะส่องทั่วฟ้า และผู้มีบุญเก่าจะถูกกระตุ้นให้ฟื้น บารมีที่เคยสั่งสมมาสำหรับคนที่มีลายกากบาทนั้น หมายความว่า ในช่วงเวลาเทวดาประจำตัวจะเคลื่อนไหว เป็นจังหวะที่ดวงบุญกับดวงฟ้าเชื่อมกันพอดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเปิดทางให้คุณได้รับสิ่งที่รอคอยมานาน ใครที่ติดขัดเรื่องเงินจะมีทางออก หรือมีโชคก้อนใหญ่เข้ามา ใครที่ทำมาค้าขายฝืดเคือง ลูกค้าจะเริ่มกลับมา เงินทองเริ่มไหลเข้า ใครที่รอข่าวดี รอคำตอบสำคัญ สิ่งที่รอจะมาถึงแบบไม่คาดคิด และที่น่าขนลุกก็คือ คนลายมือกากบาทหลายคน จะฝันเห็นสิ่งโบสถ์ บางคนฝันเห็นพระ บางคนฝันเห็นงูใหญ่ หรือบางคนฝันเห็นตัวเองลอยขึ้นฟ้า นั่นแหละคือสัญญาณว่าดวงเริ่มเปิดแล้ว พลังบุญเงินล้านของคนลายมือกากบาทในช่วงสิ้นปีนี้ โบราณเชื่อว่าเมื่อถึงวันสิ้นปี ให้คนลายมือกากบาททำบุญตักบาตรตอนเช้าด้วยของ3อย่างนี้ 1. ข้าวสวย 2. น้ำสะอาด 3. ดอกไม้สีขาว และให้ตั้งจิตอธิษฐานว่า ขอให้บุญนี้เปิดทางให้ข้าพเจ้าพ้นจากความจน ความติดขัดทั้งปวง ขอให้เส้นกากบาทแห่งบารมีนี้นำทางข้าพเจ้าสู่ความรุ่งเรือง ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า หลังจากนั้นให้กลับมาที่บ้าน จุดธูป9ดอก ไหว้พระประจำวันเกิด แล้วอธิษฐานซ้ำอีกครั้ง นี่คือเคล็ดลับเรียกบุญเงินล้าน ที่คนลายมือกากบาทจะได้ผลแรงที่สุด เพราะในช่วงออกพรรษาจนถึงสิ้นปีนี้ พระอินทร์ พระพรหม และท้าวเวสสุวรรณจะเปิดประตูบุญลงมาช่วย ผู้ที่มีบุญเก่าก่อนเสมอ และถ้าคุณมีกากบาทกลางฝ่ามือ เท่ากับคุณมีตราสัญลักษณ์ของผู้มีบุญโดยตรง ทำอะไรก็จะได้แรงเสริมจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างมหาศาล สัญญาณฟ้าบอกว่าดวงคุณกำลังแรง เริ่มตั้งแต่หลังวันออกพรรษา3วันแรก จะมีลางดีปรากฏกับคนลายมือกากบาทที่กำลังจะได้โชคใหญ่ เช่นเดินทางไปไหน เจอพระหรือเจอคนแต่งชุดขาว ได้กลิ่นธูปกลิ่นดอกไม้หอมเอง โดยไม่รู้สาเหตุ เห็นเลขซ้ำๆ เช่น 111 222 หรือ 88 หรือ 999 บ่อยครั้งเจอเงินตกหรือได้รับของฟรีโดยไม่คาดคิด มีคนเอาเรื่องบุญหรือชื่อวัดมาพูดถึงต่อหน้า ทั้งหมดนี้คือสัญญาณว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังสื่อถึงคุณ อย่าลืมอธิษฐานทุกครั้งที่เจอรางดี เพราะเทวดากำลังรอฟังคำตอบของคุณอยู่ บางคนที่มีบุญแรงมาก อาจได้รับโชคลาภทันที หลังจากวันออกพรรษาไม่กี่วัน จนถึงสิ้นปี บางคนได้งานใหญ่ บางคนถูกรางวัล บางคนได้รับการโปรโมทแบบฟ้าผ่า ทั้งหมดนี้เกิดขึ้น เพราะบารมีกากบาททำงานเต็มกำลัง คาถาเรียกบุญก่อนสิ้นปี สำหรับคนลายมือกากบาท หากคุณอยากให้บุญแรงต่อเนื่อง ให้สวดบทนี้ทุกคืนก่อนนอน เป็นคาถาเก่าแก่ที่หลวงปู่ผู้มีญาณบอกไว้ สำหรับผู้มีลายมือกากบาทโดยเฉพาะ นะโมพุทธายะ มะอุพุทธังรักษา ธัมมังรักษา สาสังฆังรักษา ขอให้บุญกุศล แห่งกากบาท ในมือเปิดทางให้ข้าพเจ้า ได้รับโชคลาภเงินทอง และความสุข ดุจแสงทองแห่งพระอาทิตย์ขึ้นบนฟ้า ให้สวด9จบ แล้วอธิษฐานในใจว่า ขอให้บารมีเก่าของข้าพเจ้าทำงาน ขอให้ดวงข้าพเจ้าสว่างไสวเหมือนแสงอาทิตย์ ขอให้เทวดาเปิดทางให้พบความสำเร็จโดยเร็ว ถ้าทำติดต่อกันครบ 9 วัน จะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิตอย่างชัดเจน คนลายมือกากบาทกับเส้นทางเศรษฐี หลังจากวันออกพรรษาจนถึงสิ้นปีนี้ จนถึงเริ่มต้นปี 69 ไปแล้วประมาณ 1 เดือน จะมีช่วงเวลาที่เรียกว่าช่วงเปิดบุญเต็มดวง โดยเฉพาะผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์ วันพุธ และวันศุกร์ จะได้รับโชคแรงเป็นพิเศษ นี่คือเวลาที่ควรเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ลงทุนใหม่ ขายของ เปิดกิจการหรือเริ่มงานที่เคยเก้ๆกลัวๆ เพราะพลังบุญของคุณจะดันให้สำเร็จเร็วกว่าที่คิด บางคนที่เคยล้มเหลวมาก่อน จะได้เริ่มต้นใหม่ในจังหวะที่ดีที่สุดในชีวิต บางคนที่เคยเสียใจจะได้ของใหม่ที่ดีกว่าเดิม และบางคนจะมีคนอุปถัมภ์เข้ามาแบบปาฏิหาริย์ อย่าลืมขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และตั้งใจทำบุญเล็กๆ ต่อเนื่อง เช่นการให้ทาน เพราะนั่นจะเป็นการต่อยอดบารมี ให้ดวงแรงตลอดทั้งปี คำเตือนจากฟ้า อย่าทำสิ่งนี้ในช่วง1 เดือนก่อนสิ้นปี ในขณะที่ดวงกำลังเปิดแรง สิ่งหนึ่งที่ต้องระวังคือการพูดจาลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรืออิจฉาคนที่ได้ดี เพราะพลังบุญในช่วงนี้ละเอียดมาก เพียงพูดผิด หรือคิดร้าย ดวงจะสะดุดทันที ห้ามพูดคำว่าไม่มีทาง ห้ามพูดคำว่าโชคร้ายจัง และห้ามพูดถึงอดีตที่ทำให้เจ็บปวด ให้เปลี่ยนเป็นคำว่าบุญ ฉันกำลังทำงาน ฟ้าเปิดทางให้ฉันแล้ว สิ่งดีๆกำลังเข้ามา เพียงเปลี่ยนคำพูด ดวงของคุณจะสั่นสะเทือนในทางที่ดีทันที เส้นทางแห่งแสงบุญของผู้มีลายมือกากบาท ก่อนสิ้นปีนี้ คือเวลาที่จักรวาลจะทดสอบหัวใจของผู้มีบุญ บางคนจะเจอเรื่องที่เหมือนพายุ สุดท้ายก่อนรุ่งอรุณ แต่จำไว้ว่าหลังพายุท้องฟ้าจะเปิด และคนที่มีลายมือกากบาทในมือ คือคนที่ฟ้าจะเลือกให้ยืนอยู่บนยอดแห่งความสำเร็จ เมื่อคุณฟังคลิปนี้จบ ขอให้ตั้งจิตอธิษฐานเงียบๆว่า ข้าพเจ้าขอใช้บุญเก่าที่มี เปิดทางให้พบความมั่งคั่ง ร่ำรวย และสว่างในทางธรรม ขอให้ลายมือกากบาทในมือข้าพเจ้า เปล่งแสงแห่งบุญให้เจิดจ้า เหนือทุกอุปสรรค แล้วคุณจะสัมผัสได้ว่า สิ่งดีๆเริ่มเปลี่ยนชีวิตคุณทีละน้อย ไม่ใช่เพราะบังเอิญ แต่เพราะฟ้าเลือกแล้ว และถ้าคุณคือคนหนึ่งที่มีลายกากบาทในมือ จงภูมิใจเถิด เพราะคุณคือผู้ถูกเลือกจากสวรรค์ และสิ้นปีนี้คือเวลาของคุณจริงๆ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์บุญนี้ต่อ เพราะเมื่อคุณแบ่งบุญออกไป บุญจะกลับมาหาคุณหลายเท่า และจำไว้นะคะ ลายมือกากบาทในมือ สัญลักษณ์ของผู้ที่มีบุญ ที่ฟ้าจะไม่ทอดทิ้ง ขอให้บุญเปิดทางให้คุณรวย มั่งคั่ง และมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นจริงในชีวิตด้วยเทอญ สาธุ แล้วพบกันใหม่กับ Happiness Channel ในคลิปหน้าค่ะ